ค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับกับซีรีส์ EP ที่ 2 นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ด่าน Gas Station นะคะ ประตู Shed Basement นะคะ ทางที่หย่อยมาได้จะมีทางนู้น กับทางด้านนี้นะคะ เขาจะต้องวิ่งผ่านมาทางนี้เนาะ ทีเนี้ย สิ่งที่เพื่อนๆควรทำนะ ก็คือพยายามเปิดประตูบานนี้ไว้นะคะ เปิดรูนี้ไว้
Oh God.
ทีนี้เวลาเพื่อนๆไขใช่ไหมคะ ความอันตรายเนี่ยจะมาจากการที่เพื่อนๆได้ยินเสียงเลื่อย ถ้าหย่อยวิ่งมาทางนี้เพื่อนๆให้วิ่งเข้ามาปิดประตู มุดรูได้นะคะ ทีเนี้ยเราสามารถเล่นแบบนี้ได้เรื่อยๆ ก็คือปิดประตู มุดรูกลับ มุดรูไป มุดรูมาค่ะ แต่ทุกครั้งที่เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งประตูจะต้องคอยปิดอยู่เสมอนะ แล้วก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆได้ค่ะ ก็จะทำให้เราปลอดภัยมากขึ้น ทีนี้เวลาจะวิ่งออกก็คืออาจจะมาเปิดรูตรงนี้ออกได้นะคะ หลักๆคือเราอะต้องการล่อให้เขาเสียเวลากับเราตรงนี้เยอะๆค่ะ เพราะงั้นตรงนี้จุดจูก็จะมีตรงนี้ ไม่แนะนำให้วิ่งมาฝั่งนี้นะ ทางนี้เป็นทางตันค่ะ แล้วก็ทางนี้ปกติถ้าไม่มีไม้ตรงเนี้ยก็เป็นทางวิ่งยาวๆเนาะ เพราะงั้นถ้าไขจุดนี้นะ ต้องฝึกจุกตรงนี้ให้เป็นค่ะ
More careful.
ต่อไปคือ มุมที่ถ้าเพื่อนๆอยากสลัดนะ ควรจะวิ่งมาให้ถึงตรงนี้เนาะ แล้วก็มุดรูตรงนี้ไป เราก็จะพ้นจาก Leatherface อะค่ะ ต่อไปมุม Tool Storage นะคะ มุมนี้เป็นมุมที่อันตรายมาก ไม่มีจุดจุกใกล้ๆเลย จุดจุกที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้ แต่ปัญหาคือ ตอนที่เราไขเนี่ย หยอยสามารถมาจากได้ทางนี้นะคะ แล้วก็มาจากทางนี้ได้ จะเห็นได้ว่ามุมที่เพื่อนๆอยู่มันเป็นมุมระยะประชิดมาก วิ่งมาทางนี้ก็เจอฆาตกรได้ วิ่งออกทางเนี้ยก็เจอฆาตกรได้ เพราะงั้นวิธีคือเพื่อนๆต้องพยายามวิ่งวนวิ่งจุก หรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่คล่องก็คือพยายามอย่าเพิ่งไขตรงนี้ตอนหยอยอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ลอดเข้ามาในรูนี้ วิธีเล่นรูนี้ก็เหมือนกัน เพื่อนๆพยายามปิดประตูไว้ ลอดไป ประตูจะต้องพยายามปิดตลอดเวลา เวลาเรามุดรูเข้ามาเพื่อให้เขาอะเสียเวลาจะต้องกระแทกประตูเข้ามาข้างในนะคะ พอเขาเสียเวลาตรงนี้เราก็มุดเข้ารูได้ พอเพื่อนๆอยากสลัดเพื่อนๆแค่ต้องลอดรูนี้ให้ได้นะจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่ลอดแล้วจะไม่ฆาตกรจะตามยากนะคะ ต่อไป
Gotta be quieter.
แล้วก็ไขค่ะ ทีนี้ฆาตกรมาได้3ทาง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ถ้าฆาตกรมาจากฝั่งนี้ เพื่อนๆสามารถวิ่ง แล้วก็ปิดประตู แล้วก็ลอดรูนี้ได้เลยค่ะ
Oh God.
ถ้าฆาตกร เราได้ยินเสียงเลื่อยแล้วว่า เสียงเลื่อยมาจากฝั่งนี้ วิ่งมุดรูนี้ปิดจ็อบค่ะ พยายามคอยให้ประตูนี้ปิดไว้เสมอนะ เขาจะได้เสียเวลาต้องมาคอยเปิดประตู แล้วก็ลอดรูได้เลย ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราไขอยู่หันไปหยอยอยู่ประมาณตรงกลางแมปวิ่งมาทางนี้ก็เป็นทางลอดรูเดิมเหมือนกันค่ะ รูนี้ไม่เกิดประโยชน์นะเพื่อนๆไม่ต้องไปลอดมันนะคะมันไม่ค่อยใช้ทำอะไรนะ ต่อไป South Tunnel ด้านซ้ายนะคะมุมนี้เป็นมุมที่อันตรายมากไม่มีจุดจุก ปกติถ้าไม่มีไม้ตรงนี้ฆาตกรก็วิ่งยาวมาได้เลยนะคะ ฆาตกรมาจากฝั่งนี้ได้ด้วยถ้าเพื่อนๆไขอยู่ตรงเนี้ย
Please don't hear me.
ถ้าเขาวิ่งมาแล้วอ่ะเพื่อนๆไม่มีทางออกเลยนะมันเป็นทางตันเนาะตรงนี้อันตรายมากเลี่ยงที่จะไขนะคะต้นเกม South Tunnel ตรงนี้ด้านขวานะคะก็อันตรายหยอยสามารถวิ่งมาอัดมุมเราได้เนาะโต๊ะตัวนี้ไม่ช่วยอะไรเลยนะโต๊ะตัวนี้มันเป็นภาพลวงตานะทุกคนมันไม่ได้สร้างความปลอดภัยอะไรให้เลยหยอยเขาสามารถวิ่งอ้อมได้ภายในเสี้ยววิขนาดท่าแอนิเมชันตอนเรากระโดดยังไม่เสร็จเลยส่วนทางที่หยอยมาได้จาก2ทางนี้นะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นทางตันเข้าไปข้างในทางนี้เลยเพราะงั้นน่ะเลี่ยงการมาไขต้นเกมนะ ประตูแบตซ้ายเป็นประตูที่อันตรายมากเลยนะคะฆาตกรสามารถมาได้ถึง3ทางจากมุมด้านนี้ จากมุมด้านนี้ หรือว่าวิ่งอ้อมมาจากทางนี้ก็วิ่งได้ทั้ง2ทางเลยนะก็คือรูรอดนี้กับรูรอดนี้เพื่อนๆจะเห็นว่ารอบใกล้ตัว ไม่มีที่จุกไม่มีอะไรเลย
Just think.
คือถ้าเขาวิ่งมา
Just think.
ระยะประชิด
There's got to be a way out.
แล้วอ่ะมันไม่มีทางออกนะคะในกรณีที่เพื่อนๆอยากจะพยายามหนีอ่ะก็คือต้องมานั่งวิ่งวนมุมเนี้ย แล้วก็พยายามลอดรูอันนี้ไปค่ะซึ่งบางครั้งรูเนี่ยก็ไม่ค่อยเปิดนะ ต่อไปมุมแบตขวานะคะมุมแบตขวาเป็นมุมที่ฆาตกรมาได้จาก2ฝั่ง คือทางนี้กับทางนี้นะคะหรือเขาอาจจะมาจากทางด้านบ้านได้ทางบ้านก็ได้เหมือนกันความอันตรายตรงนี้ก็คือค่อนข้างอันตรายมากเนาะเพราะว่ามันไม่มีจุดจุกไม่มีอะไรเลยถ้า Family มาจากฝั่งด้านนี้เพื่อนๆจะต้องรีบวิ่งมาทางนี้ แล้วก็หนีมุดรูวนเล่นประตูโซนนี้ได้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะวนวิ่งเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็ปิดประตูแล้วก็เล่นจุกในนี้แทน ถ้า Family มาจากฝั่งด้านนี้ เพื่อนๆต้องพยายามสปรินต์ไปให้เร็วที่สุดตรงนี้ก็แอบถ่วงเวลาได้นิดนึงนะสำหรับตัวที่โดดตามมาไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ก็จะโดนตีสักทีนึงเหมือนกันแล้วก็มุดรูนี้ได้ค่ะ เล่นประตูตรงนี้ให้คล่องๆเลยนะพอเขาเสียเวลาประตูตรงเนี้ยเราก็ต้องวิ่งฉีกแล้วก็ไปทางด้านนี้แทน ลอดรูแล้วก็มีเบาะให้โดดค่ะ ต่อไปมุมด้าน generator ซ้ายนะคะมุมเนี้ยเป็นมุมที่ค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าฆาตกรมาได้จากหลายทางนะคะแต่ว่ามีบ่อแล้วก็มีรูให้มุดเต็มไปหมดเลยใกล้ๆนะคะ ถ้าฆาตกรวิ่งมาจากฝั่งนี้ เพื่อนๆสามารถเลือกได้2ทางหนึ่งคือวิ่งสวนไป แล้วก็โดดหลุมเลย 2คือเพื่อนๆอยากจะจุกเพื่อนๆก็วิ่งมาทางนี้ได้ รอให้เขาวิ่งตาม มุมตรงเนี้ยเป็นมุมที่สามารถวิ่งวนได้นะทุกคน แล้วก็มีรูเล็กๆให้รอดในยามจำเป็นด้วยรอดไม่นาน พอวิ่งมาในโซนนี้ก็สามารถวิ่งต่อมาทางนี้ได้ค่ะ ก็จะมีรูมีอะไรเต็มไปหมดเลยให้เล่นนะ ถ้าฆาตกรวิ่งมาจากฝั่งนี้แล้วเพื่อนๆพอมีระยะที่มากพอเพื่อนๆสามารถวิ่งลอดรูนี้เข้าไปก็ได้นะคะ เนี่ยในบ้านเนี่ยมันจะมีรูที่วนได้เรื่อยๆเลยค่ะมันเป็นมุมที่แบบดีมาก ต่อไปในเจนขวาเนี่ยฆาตกรมาได้ทางมันจะค่อนข้างแอบแคบกว่าทางเจนซ้ายนิดนึง พอเจนขวาเนี่ยเราต้องระวังตั้งแต่มุมนี้ ระวังมุมนี้ระวังมุมด้านนี้ เพราะงั้นน่ะเวลาจะมาไขประตูเนี่ยค่ะถ้าฆาตกรเขาต้องวิ่งอ้อมมาจากฝั่งนี้ใช่ไหมเราก็ต้องวิ่งสวนไปทางนี้แล้วก็ใช้แผนเดียวที่ใช้กับเจนด้านซ้ายแต่ว่าถ้าฆาตกรวิ่งมาจากฝั่งด้านนี้ เราควรจะวิ่งมาทางนี้สิ่งหนึ่งคือ
Be
ถ้ามีระยะมากพอเพื่อนๆพยายามอย่าโดดบ่อนะบ่ออันเนี้ยมันใกล้กับทางลงมากมันมามุดเล่นตรงเนี้ยจะค่อนข้างตอบโจทย์กว่าบ่อนี้ไม่ใช่บ่อที่ดีเลยค่ะในการโดด
more careful. Okay, this goes.
ต่อไป generator ก็จะอยู่มุมนี้เสมอนะคะข้อดีของด่านเนี่ยคือประตูมันเป็นประตูตะแกรงเหล็กเราจะคอยได้ยินเสียงประตูตะแกรงเหล็กเสมอเวลามีใครเปิด ใครปิดเพราะงั้นน่ะการเตะ
See where this goes.
gen จะค่อนข้างปลอดภัยนะแต่เพื่อนๆไม่ฝืนนะแล้วก็มีบ่ออยู่ใกล้มากค่ะ วิ่งแค่ sprint เดียวก็คือถึงแล้วเพราะงั้นก็ค่อนข้างปลอดภัยค่ะต่อไป ประตูสุดท้ายถ้าสมมติเพื่อนๆจะไขแล้วสายเตะ gen ปกติไม่ค่อยเจอใครทำนะแต่ว่ามุมนี้ค่อนข้างเป็นมุมที่ปลอดภัยมากๆค่ะมีรูรูนี้ที่สามารถมุดได้ประตูบานนี้ก็สามารถเล่นได้ห้องเนี่ยก็เป็นห้องที่ค่อนข้างปลอดภัยมีประตูให้เล่น มีทางออกอีกทางนึงไม่เป็นทางตันแล้วก็สามารถมุดรูได้อีก
Not again.
มุมประตูทางออกลับนะคะเป็นมุมที่ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับประตูชั้นแรกเพราะว่าเพื่อนๆมีทั้งรูตรงนี้ให้ลอด แล้วเพื่อนๆสามารถจุกในนี้ได้เรื่อยๆเลย อยากบอกเทคนิคหนึ่งคือถ้าฆาตกรอ่ะเขาชอบมาเล่นกับผู้เล่นในรูนี้ใช่ไหมพยายามล่อให้เขาอ่ะวิ่งมาถึงประมาณสักโซนๆเนี่ยแล้วเราอ่ะ ก็วิ่งลอดเข้าไปแล้วไปไข1ล็อก ถ้ามันไม่เสี่ยงจนเกินไปเพื่อนๆจะทำแบบเนี้ยไปได้เรื่อยๆแล้วเราก็จุกไปเรื่อยๆค่ะ วนไปได้เรื่อยๆพอเขากลับมาหลงกลแล้วก็ทำแบบนี้ไปอีก เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งแบตก็เหมือนกันนะคะฝั่งแบตเนี่ย เวลาเปิดประตูก็จะได้ยินเสียงอยู่แล้วเนาะเพราะงั้นเวลาเราปิดแบตอยู่แล้วมีฆาตกรเข้ามาจะค่อนข้างได้ยินเสียงแล้วก็จุดจุกเนี่ยก็ค่อนข้างมีใกล้ก็คือรูนี้นะคะสำหรับจุดด้านนี้ ถ้าเพื่อนๆเปิด มีแบตมันมาเกิดด้านนี้แทนนะ เวลาเพื่อนๆเปิดเนี่ย เจอปัญหาอะไร ฆาตกรเข้ามาใกล้ เพื่อนๆก็วิ่งลงรูได้เลยนะคะ ก็ค่อนข้างปลอดภัยค่ะ แต่ว่าจุดไขสุดท้าย สมมติเพื่อนๆไขอยู่ แล้วก็ฆาตกรเข้ามาเนี่ย ก็จะมีรูจุกอยู่ตรงนี้นะ มุมนี้ก็เป็นมุมที่ค่อนข้างปลอดภัยค่ะ ก็สามารถวิ่งวนไปได้เรื่อยๆ ข้อเสียคือมันอยู่ไกลบ่อ ถ้าโดนฆาตกรซ้อนก็ต้องวิ่งไกลหน่อย